สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับผม ตอนนี้ท่านอยู่ในเกมมือถืออีกแล้วนะ Fishing Master นะครับ เพิ่งจะเปิดใหม่เร็วๆนี้เองนะครับ เข้าเกมมาก็ให้ล็อกอินนะ เราล็อกอินกันไปเลย ผ่าน Google หรือว่า Facebook ได้หมดเลยนะ ผมเอาผ่าน Gmail แล้วกันนะครับ เลือกอวตารด้วยนะ ใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อก่อน Sky9TV เดี๋ยวขอ อวตารที่มัน หล่อๆหน่อยแล้วกันนะ ดีดีครับ Confirm ไปนะ เฮ้ย เพิ่มเสียงหน่อยนึง เกมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็กดข้ามไปเลยแล้วกัน ตรงนี้คือ Go Fish ใช่ไหม Best Looking Club อะไร ลองดูก่อน ไป กดเข้าไป เอาละ โอ้โห ภาพอย่างสวย โอ้ นี่คือ Leaderboard แรงเหรอ เอาปลาไปฟืด ตุ๋ม หมุนเลยเหรอ ฟึบ อ๋อ ยื้อแบบนี้ไง ระวังอย่าให้มันขาดนะ ใช่ไหม อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ เราเลื่อนไปกับมันได้นะ ปึ๊บ อันนั้นคืออะไร ถ้ามันแดงคืออะไร มันจะขาดหรือไง อ๋อ ฟาว มันจะฟาว มันจะฟิล โอเค ระวัง ระวังนะครับ อย่าให้มันขาดนะ โอเค โอ้โห น้ำกระชอกเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ไป กดข้ามไป แต้มเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้เหรอ โอเค ดูต่อครับ อ้าว ตกอีก ฟืด อ๋อ นั่นคือปลามันว่ายไปกินเหยื่อเหรอ ฟึด เอ้า อึ๊บ นี่เลย กดเลื่อน เลื่อนเพื่ออะไร อ๋อ อ๋อ มันมีให้เลือกเลื่อนซ้ายขวาเพื่อจะ ไอ้นี่ด้วย คอยดูเวลา ขอเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาครับ โอเค แล้วก็ ชาร์จพลังอย่างนี้ อ๋อ มันก็จะแบบ เขาเรียกว่ามันก็จะเหมือนมันเป็นมินิเกมนะ ให้เรา ยื้อกับมันนั่นเองนะครับ เป็น รูปแบบใหม่เลยนะ ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะครับ โอเค ผ่านไปหนึ่งตัวนะครับ นี่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วเด็กครับ ก็ คงเป็นเหมือนกันแหละ เพราะว่าเกมสอนอยู่นะ <laughs> ในช่วง สอนการวิธีเล่นอยู่นะครับ โอเค อันนี้อะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ Open เปิดกล่องขึ้นมา มีอะไรบ้าง อุ้ยเบ็ดใหม่เหรอ เขาท่าว่ะ นี่อะไร คอยต่างๆ เบ็ดม่วงอ่ะ น่าจะ จับหน้าดูนะ มาเปิดอีกทีดิ ปึ้งค่อย มีให้เปิดก็ต้องเปิดนะ นี่อะไรอ่ะ คาร์บอน ไฟเบอร์ เอาไว้ทำอะไร แต่งเบ็ดหรือเปล่า เปิดอีกที เนี่ย โอเค กดออกไป หลังจากนั้น อันนี้คืออะไรของขวัญ เคลมใช่ไหมเนี่ย มา ก็จะมีด่านให้เล่น โอ้ เยอะอยู่นะ ด่านมีเยอะอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปทีละด่านใช่ไหมล่ะ อันนี้ Ultimate เดี๋ยวนะ ลองไป ลองใช้เบ็ดม่วงดู ใช้แล้วเนาะ โอเค มา ฟืด ตุ๋ม เอาละ ชิบ ยื้อเข้าไป ซ้ายหน่อย ซ้ายที ขวาหน่อย นี่เจอ คอมโบ นี่ไง คอมโบฟืดนี่ โอ้ ประมาณนี้ครับวิธีการตกนะ ก็จะได้ประมาณ 2 กิโลวะเมื่อกี้ ปลาเกรด C บวกใช่ไหม 2.37 กิโลหรือเปล่า เดี๋ยวนะมันเป็น LBS มันหน่วยอะไรก็ไม่รู้ ช่างมันเนาะไป confirm หลังจากนั้นอ๋อมี เคลมของใช่ไหม มันจะผ่านมันจะปลด ด่านไปเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวรอดูก่อนทำไปเรื่อยๆก่อน ตุ๋ม มาอีกแล้วฝืดขวาใช่ไหมล่ะ ซ้าย ขวาคอมโบ นี่ไง ขวา ซ้าย เรียบร้อย อุ้ยปลาอะไรวะเนี่ย โอ้ยยังตัวเล็กอยู่ ตัวเล็กเกรดซีเกรดซี ต่อมาค่อยทำอะไรไม่รู้นะครับภาษาอังกฤษ กดไปข้างบน ก็จะมี อะไรวะ ได้1ดาวแล้ว กดออกไป กดเอาใหม่ เอ้ากินไวเกิน กินไวเกิน ตัวเล็กแน่เลย ตัวเล็กแน่เลยตัวนี้ เรียบร้อย เกรด C ครับโลกว่า ตัวเล็กครับ โอเคมีอะไรขึ้นมาเคลมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอกดออกไปดูด่านก่อนมันจะปลดล็อกเมื่อไหร่ มันไม่บอกเราด้วยนะ อ๋อเลเวล10นะครับ unlock เมื่อถึงเลเวล10นะครับอันนี้15อันนี้18 22อ๋อเลเวลเราอัพมันก็จะเปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเคส่วน ตัวนี้ก็คือเบสเนาะ เบสนะครับเลเวล1เฮ้ยเราอัพเลเวลได้นะ นี่ อัพเวลเบ็ดนะ อัพเวลเบ็ดได้ด้วยนะทุกคนนะครับ อัพเวลแล้วก็ เพิ่มดาวได้นะครับเนี่ยถ้ามี ไอเทมก็มาเพิ่มดาวได้นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ของเราส่วนตัวนี้คือ ปลาที่เรา สะสมได้ใช่ไหมโอ้ ในด่านนี้นะ ในด่านนี้มันเราได้ปลาอะไรบ้างก็จะอยู่ตามนี้นะครับ ตัวใหญ่สุดนี่แหละ22โลกว่านี่แหละที่เราได้มาเนาะ ประมาณนี้นะ แต่ละด่านแล้วก็ส่วนตัวนี้คืออะไร เคลมก่อน อ้าวยังไม่หมดอีกเหรอเคลมต่อ โอเค อ้าว เยอะเกิน เคลมไปเคลมไป เคลมไป เคลมไป โอเค เดี๋ยวดูใหม่ก่อน ตอนนี้เราเวลเท่าไหร่ เวลเราอยู่ที่เลเวล2เองนะเวล2เองนะครับกว่าจะ ปลดล็อกด่านได้ก็น่าจะ เฮ้ยนี่อะไรวะ ตัวนี้ปลดล็อกอะไรไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดูก่อน ปลดให้หมดเลย ปลดให้หมด ได้รางวัลตัวนี้ด้วย งงไหม งงนั่นแหละนะ แต่ก็เดี๋ยวก็เข้าใจเอง <laughs> เล่นไปสักพักเดี๋ยวก็รู้ <coughs> นี่มีอะไรรางวัลสปีด <coughs> ขออภัย มีสปินรายวันด้วยบ้างเนี่ย นะ ออกไป โอเคนะ มาอีกสักทีหนึ่งนะ สะสม ปลานะครับ อุ้ยภาพสวยเว้ย เสียอย่างเดียวมันเดินไม่ได้เนาะ เอาละฟืดเอาให้สุด ชักหน่อยอย่าให้มันแดงแล้วกันเดี๋ยวเชือกขาด นี่ไงคอมโบไปเลยฟืดเนี่ย ซ้ายขวา ขวาคอมโบเสร็จเล่านะครับ นี่ไง ปลาใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค โลก็กว่า
เดี๋ยวดูที่แป๊บหนึ่งเอง
เลเวล3แล้วด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับโอเค
นั่งเลยถ้าอยากนั่งนั่งเลยเราไอ้นั่งวันนี้วันเดียว
โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะมันเดินไม่ได้เดี๋ยว ลองเดินเดินไม่ได้นะอยู่จะเป็นฉากนะครับเป็นฉากเป็นด่านๆไปแต่ภาพสวยมากเลย ภาพสวยมากเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเจอเกมใหม่ๆจะเอามานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้เสียทาย โอเคไอหมานั่นนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ